ดินโป่ง
ครับ กวางป่าเนี่ยต้องการแร่ธาตุจากดินโป่งมาก เป็นเหมือนแหล่งเกลือแร่ธรรมชาติ พวกมันก็จะไปเลียไปกินดินแถวนั้น เพื่อเสริมแร่ธาตุที่อาจจะไม่ได้จากพืชอย่างเดียว แร่ธาตุพวกนี้สำคัญนะ ทั้งกับร่างกายทั่วไป แล้วก็เอ่อการสร้างเขาของตัวผู้ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นอาหารเสริมจากธรรมชาติเลยนะคะเนี่ย สุดยอดจริง ๆ แล้วพฤติกรรมทางสังคมล่ะคะ ปกติมันอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ ๆ หรือว่าชอบฉายเดี่ยวมากกว่ากัน
โดยพื้นฐานแล้วกวางป่าจะค่อนข้างรักสันโดษนะครับ ชอบอยู่เดี่ยวๆมากกว่า โดยเฉพาะตัวผู้ที่โตแล้ว แต่ถ้าจะเจอรวมกันก็อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆครับ แบบแม่กับลูก หรือบางทีก็มีตัวเมียอยู่ด้วยกันสองสามตัว แต่ไม่ใช่ฝูงใหญ่เหมือนกวางชนิดอื่น
การที่มันไม่ค่อยอยู่เป็นฝูงใหญ่ ๆ แบบเนี้ยมันมีผลต่อการเอาตัวรอดยังไงบ้างคะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันไหม
อืม การอยู่ตัวเดียว